เคพีไอ เปิดตัวสโลแกนใหม่ Your Trust, Our Care สื่อสารแบรนด์ผ่านคาแรคเตอร์ Baby Care Boy เคพีไอ บริษัทกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยจำกัดมหาชน ประกาศเปิดตัวสโลแกน Your Trust, Our Care ดูแลทุกความไว้ใจ พร้อมมิติใหม่แห่งการสื่อสารแบรนด์ผ่านศิลปะที่สดใสทันสมัย และเข้าถึงง่าย ด้วยการร่วมมือกับศิลปินป๊อปอาร์ตชื่อดัง คุณแม็ก อัศนัย อรัญคีรี ผู้สร้างสรรค์คาแรคเตอร์พิเศษให้เฉพาะ เคพีไอ ในชื่อ Baby Care Boy ซึ่งจะเป็นตัวแทนสื่อถึงความห่วงใยใส่ใจที่ เคพีไอ มอบให้แก่ลูกค้าทุกคนตลอดมา ทั้งยังส่งเสริมให้แบรนด์ เคพีไอ เข้าถึงง่ายกับลูกค้าทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ ทั้งยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาแบรนด์ให้ใกล้ชิดผู้บริโภคมากขึ้น ให้สมกับความไว้ใจที่ลูกค้าเชื่อมั่นมายาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปีค่ะ
Baby Care Boy จริงๆเนี่ยนะคะก็อาจจะเข้าถึงได้ทุกกลุ่มลูกค้านะคะแต่กลุ่มลูกค้าจำเพาะจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นลูกค้าลูกรุ่นใหม่หน่อยนะคะ Gen Gen Y Gen X นะคะหรือรุ่นหลังๆที่ชอบ ซื้อของออนไลน์ทำธุรกรรมทุกอย่างอยู่บนออนไลน์นะคะติดต่อบริษัทบนออนไลน์ เรื่องเหล่านี้ก็จะทำให้มีความ soft และเข้าถึงได้ง่ายค่ะ
แล้วพูดถึงว่าเรื่องการการกระจายเรื่องมาสคอตตัวนี้ให้เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้รับ มันมีสื่อหรืออะไรต่าง
ค่ะ แผนของการทำสื่อการกระจายตัว Baby Care Boy เนี่ยนะคะก็จะเกิดจากอย่างที่เรียนนะคะว่าเรามีพนักงาน ห้าร้อย กว่าท่านนะคะ represent อยู่ทั้งทั่วประเทศกับ สิบแปด สาขานะคะเราจะเริ่มกระจายจาก Ambassador ของเราเองนะคะออกไปแล้วก็สื่อสารต่อคู่ค้านะคะไม่ว่าจะเป็น Agent Broker นะคะที่เป็นตัวแทนอยู่ในต่างจังหวัดนะคะหรือสื่อออนไลน์ที่เรามีไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตหรืออินทราเน็ตภายในของเราเองค่ะเรามี mobile app ที่เรียกว่า Now Application เราจะเริ่มนำ Baby Care Boy เนี่ยเข้าไปใช้ใน Mobile Application ของเราเช่นกันค่ะจริงๆเนี่ยการใช้ Baby Care Boy คงเป็นเรื่องของการ soft launch หรือเขาเรียกว่า soft marketing มากกว่าคงไม่ได้เป็นการคาดหวังว่าการ launch แล้วจะได้ตัวเลข เบี้ยเป็นอย่างไรจำนวนลูกค้าเพิ่มอย่างไรเราไม่ได้วางเป้าไว้แบบนั้นนะคะแต่เราวางในมุมมองที่ว่าอย่างน้อยเนี่ยลูกค้าที่อาจจะมอง insurance หรือประกันวินาศภัยเป็นอะไรที่ serious นะคะแต่มันเป็นเรื่องที่อยู่ข้างกายเข้าถึงได้ดูแลได้ตลอดเวลาเป็น เป็นมุมมองวัตถุประสงค์ในมุมของอยากให้มี perception ที่ soft ลง นะคะแล้วก็ไว้ใจ เค พี ไอ มากขึ้นเข้ามาหา เค พี ไอ มากขึ้นมีอะไรให้มาบอกเรานะคะเรายินดีดูแล ในทุกๆเรื่องนะคะทั้งที่เป็นลูกค้าปัจจุบันแล้วก็ potential ลูกค้าในอนาคตเช่นกันค่ะ
แล้วเราเริ่มร้อนเมื่อไหร่ครับ
คงเริ่มปีหน้าค่ะตอนนี้เราทำเรื่องของ ซี เอส อาร์ ไปแล้ว
ครับ
นะคะแต่เรื่องของเสื้อผ้าพนักงานนี้ค่ะก็เป็นแพลนทั้งปีของปีหน้าเลยค่ะ